ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชม มาชมบรรยากาศ การแข่งกีฬาสีของโรงเรียนบ้านกูเล็งนะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือขบวนพาเหรดของน้องๆครับ ที่เดินจาก เทศบาลตำบลยี่งอครับไปยังโรงเรียนกูเล็ง ที่อยู่ไม่ไกลจากนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินตามเด็กๆไปนะครับ บาย เสื้อเลอะหมดแล้ว ทางง้อป่าตัวเองเลอะด้วย ถึงบรรยากาศจะค่อนข้างที่จะร้อนนะแต่ว่าน้องๆก็ยังสู้นะ เอ้ยดำไม่เยอะสวยจังเลย คุณครูนางฟ้าทำไมหน้าบูดจังอะ <laughs> เงาะป่า ลองโพสท่าหล่อๆดิเงาะป่าลองโพสท่าหล่อๆดิ <laughs> ตอนนี้ผมก็จะดักน้องๆดักรอน้องๆอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะให้น้องๆเดินผ่านไปนะ แล้วผมก็จะเข้าไปข้างในภายในงานอีกทีนึง <laughs> อันนี้ลูกกะเหรอ หลานใช่ไหมสวัสดีครับ <laughs> เอาบ๊ายบายบ๊ายบาย เดี๋ยวไปชมในคลิปนะ เอ้า ยังเดี๋ยวจะลงอยู่ กำลังตัดอยู่กำลังตัดอยู่ ทำไมสวยจังเลยวันนี้ <laughs> แล้วมาป่ะ ชื่ออะไรครับ โอ้ย ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> นี่ก็สีชมพูนะ <laughs> ตอนนี้บรรยากาศค่อนข้างร้อน โอ้โหสวัสดีครับ อะไรเนี่ย โอ้นึกว่ามีน้ำอะไรสักอย่าง ไม่มี อ๋อนี่เป็นขบวน น่าจะเป็นขบวนแฟนซีจากชาวบ้านหรือเปล่า อันนี้คาวบอยเหรอครับคาวบอย ชมรมแม่ลูกอ่อน เชื่อแล้วครับผมเชื่อแล้วว่าแม่ลูกอ่อน อันนี้ชมรมอะไรครับเนี่ย
ชมรมคนแก่
ผมไม่
พิการ
อ๋อไม่เป็นไร
ใจสู้
ใจเราไม่พิการ
ใจไม่พิการใจสู้
แม่ลูกอ่อนนี่
แก่
ไม่มีคนแก่เลยมีแต่คนสาวๆเนี่ย
มันชิดเกิน ขยับออกหน่อย
อ๋อ เดี๋ยว ครับ เพราะว่ากำลังจะน่าจะเดินเข้าโรงเรียนก็แบบขบวนจะช้าหน่อย
อันนี้ชมรมแม่ค้า
<laughs> แก้วเท่าไหร่ครับเนี่ย20อ๋อ แต่คงยังไม่ได้แวะซื้อตอนนี้ น่าจะขายดีแน่เลยวันนี้ อนุรักษ์ไก่ อ๋อต้องดูไก่ด้วยใช่ไหม อันนี้ประกวดนะประกวดเอาเราขันโชว์นะ ขันโชว์ ผมว่าต้มดีกว่า ครับผมลืมถามอันนี้ชมรมอะไรครับเนี่ย ชมรมอบตอ๋อผมว่าตรงนู้นเขาชมรมแม่ลูกอ่อนเนี่ยผมก็เลยจะถามดู แต่ว่าอันนี้ชมรมนางฟ้าหรือเปล่าเนี่ย
งานนพมาศค่ะ
อ๋อนาง
สวยไหมวันนี้สวยไหม
อ๋อยังเอาเลย เด้ กินได้ไหมเนี่ย กินได้ ได้ไม่กินเหรอ ชอบทรงผมมากเลยเนี่ย เท่เลย ตอนนี้ผมก็ เดินไปพร้อมกับเด็กๆนะครับเพราะว่าจะดู เอาบ๊ายบายกล้องหน่อย <laughs> พอดีก็จะดูเด็กๆที่แบบ จะดูเด็กๆที่แบบเดินทางเดินขบวนเนี่ยอาจจะเป็นลมเป็นแรงเราจะได้ช่วยได้เพราะว่าผมมีกระเป๋ายามาด้วยนะ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเรานะครับ โอ้ ทีนี้ผู้ปกครองก็ขับรถตามเรื่อยๆนะฮะเพื่อที่เข้าไปยังโรงเรียน เดี๋ยวลืมถามเด้สองคนนี้เป็นอะไรเนี่ยนางเงือกเหรอหรือว่าเป็นอะไร เอ้าไม่รู้ได้ไงอะ ตกลงแต่งตัวเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย น่าจะสวยที่สุดแล้วในงานวันนี้ ใช่ไหม เอ๊น่ารักอยู่ อยู่สีเหลืองด้วย เล่นกีฬาอะไรวันนี้ วอลเลย์บอลอ๋อมีกีฬาอะไรบ้างนะที่เล่นนะ วอลเลย์ฟุตอ๋อวอลเลย์ฟุตซอลจักรเยอะ
เตะบอล
เดี๋ยวคลิปกำลังตัดอยู่คลิปนั้นนะเพราะว่าพี่ทำมันมีคลิปรอลงคิวเดี๋ยว ใกล้จะลงอ่ะปลายเดือนนี้แหละได้ลงแน่นอนแต่อันนี้ก็น่าจะต้นเดือน ใช่ต้นเดือนหน้าคลิปนี้นะคลิปวันนี้นะ ส่วนพวกเราก็เดินตามเด็กๆไปนะครับ เพราะว่า เผื่อแบบเด็กจะเป็นลมอะไรเงี้ยเราจะได้ช่วยปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ โรงเรียนนี้เรามาทำกิจกรรมบ่อยมากเลยนะ
ขอต้อนรับท่านปลัดนะครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอยี่งอนะครับ
ตอนนี้ขบวนพาเหรดก็เข้ามายัง
เดินทางมาถึง
พื้นที่โรงเรียนทั้งหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะอยู่ในช่วงที่เปิดพิธีนะครับ เด็กๆก็จะร้อนหน่อย ตอนนี้ผู้ปกครองต่างก็มาดู ลูกหลานของตัวเองนะเอาน้ำให้นะครับ เพราะว่าอากาศมันร้อนเด็กๆแต่งตัวแบบ มันก็อาจจะทำให้แบบเป็นลมเป็นแรงได้นะฮะ แต่น้องๆก็ยังสู้นะครับใจสู้ทุกคนเลย เป็นไงไปได้ไหมได้วาง ลูกกาเหรอคนนี้ อ๋อ เนี่ย เก่งฉลาดแต่ดื้อหน่อย
ขออนุญาตครับท่านผู้ปกครองนะครับพ่อแม่นะครับกรุณานะครับตอนนี้
ขยันนี่ใช่แม่นี่ ซักผ้าถูบ้านนี่ อันดับหนึ่ง
ขอให้ออก จากขบวนก่อนนะครับออกไปอยู่ข้างนอกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะทำการพิธีเปิดนะครับจะทำ
ทำไมเดินดี อยู่กับแม่นี่
ดำเนินการพิธีเปิดให้เสร็จก่อนนะครับขณะนี้ประธานนะครับท่านปลัดก็ได้มาถึงบริเวณมาด้วยมีจับ
อุ้ยใครเอ่ย
สตุเปเหลือ
เอ๊ะ
kita tidak luar biasa makan kita
ไม่ดูตัวเองครับกล้องเหรอ
kita mari nak
เดี๋ยวพี่เอาลงวิดีโอ
dulu dah. Kita
แน่
sudah
ใช่ไหมเดี๋ยว เอา
tapi nak usah gambar nak apa boleh.
เนี่ย หันมา มาเลยมาหมดเลยเนี่ย
Tak lagi dah.
เอ้า
Dan pada ibu bapa
ยังตัดไม่เสร็จเดี๋ยวจะตัดอยู่กำลังตัดเดี๋ยวได้ลง
mana sudah tak apa. Nah.
เอ๊ะอยู่สีอะไร
Terima kasih, terima kasih.
สีเหลือง
Terima kasih ขอบคุณครับทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะครับเป็นอย่างดี
โอ้ เอ๊ะสีอะไร อ้าวอยู่สีด้วยกันด้วย เอ้ย
ขอให้นักเรียนนะครับทุกนักกีฬาทุกสีนะครับตั้งแถวให้เรียบร้อยนะครับตั้งแถวให้เรียบร้อยนะครับสักครู่
อยู่สีด้วยกันด้วยสองคนนี้ อันนี้เอามองกล้องเดี๋ยวจะเอาลงคลิป
พิธีเปิดนะครับจะมีพิธีเปิดจะเป็นการ
บ๊ายบาย ฮะ
กล่าวเปิดพิธีโดยท่านประธาน
กำลังตัดอยู่เดี๋ยวจะลงปลายเดือนนี้
ในวันนี้นะครับท่านปลัดอาวุโสได้เดินทางมาถึงบริเวณ
ดีแล้วเยี่ยมเยี่ยม
พิธีแล้วนะครับ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอให้คุณครูประจำสีแม่สีทุกสีนะครับ
น้องๆจะติดตามช่อง
ดูความเรียบร้อยของ นักกีฬา
ทหารพรานของเรา
ทุกสีทุกขบวนด้วยนะครับ
FC อเดติดตามยัง ดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเดี๋ยวไปดูตัวเองในคลิปด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนแข่งกีฬา โอ้ เป็นไงหมดลมเลยเป่าจนหมดลม <laughs> พรุ่งนี้มีอะไรพรุ่งนี้แข่งอีกวันเหรอ อ๋อพรุ่งนี้แข่งบอลไม่แน่ใจแต่วันนี้อาจจะมาแล้ว สาวๆบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายบ๊ายบาย ไอ้นี่ร้อนหรืออะไรเนี่ย ร้อนแต่เดี๋ยวเปิดพิธีเสร็จก็แข่งกีฬาต่อใช่ไหม ทนแป๊บเดียวเดี๋ยวก็หายร้อนแล้ว เราต้องเข้ากล้องด้วยกันก่อน บ๊ายบาย
ข้าพเจ้า ขอประกาศตนว่า ข้าพเจ้า คือนักกีฬาสมัครเล่น และขอคำปฏิญาณตนว่า ข้าพเจ้า จะแข่งขันกีฬา ด้วยน้ำใจนักกีฬา อันแท้จริง นะครับ ประธานสีไปประจำสีได้นะครับ
แม่ไม่มาเหรอวันนี้ แม่มาไหมมานะ ไม่รู้ว่าจะรู้จักได้ไงอ่ะคนไหนอ่ะ
ตอนนี้นะคะขอให้ ผู้ปกครองออกจากสนามนะคะ
บ่อซุดแล้ว อ้าวเหรออันนี้ครับอ๋อนึกว่าใครอันนี้ลูกสาว
ที่สนาม
โอ้วันนั้นผมไปไม่เจอ อ๋อบ้านได้เองเลยใช่ไหมวันนั้น อ๋อ
แกกลับไปบอกแล้วว่าคนนี้เลยลูกที่มาใส่นั่นน่ะพ่อบ้านเรา
อ๋อที่แท้เด็กก็เป็นลูกของการนี่เอง
ชนีสีเหลือง3 4ชนีชนีมาสิอะอะอะมาสิอะอะอะเราไปเที่ยวป่าเราไปล่าสีชมพูเรายิงต้นต้นมาสิอะอะอะมาสิอะอะอะ ฟูซาสามสี่ฟู
เด้ โรงเรียนอะไรเนี่ย
ฟูซาฟูฟู
เรียนโรงเรียนอะไรนะ
ปัตตัน
ร่มเกล้า
ปัตตันกี
อันเด็กศิษย์เก่าที่นี่เหรอ
ปัตตันกีปัตตันกา
อ๋อมาดู
นักกีฬา
โดดเรียนใช่ไหม
กองเชียร์ดีเซ็กซี่ฟูซา
เอ๊ะไม่ใช่หรอกโดดเรียน
เยฟ้าสามสี่
อ๋อ
เยฟ้าท้า
เชื่อดีไหมเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย
บินได้ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์เยฟ้าท้า
โกงไปแล้ววะ ครับและหลังจากนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของ
ยินถึงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์
เด็กๆที่จะแข่งกีฬากันต่อไปนะฮะแต่พวกเรานั้นมีภารกิจต่อเราก็จะต้องไปต่อแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ
ปลาดุกปลาหมอสีชมพูสามสี่
ไว้คลิปหน้าจะเป็น คลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมสวัสดีครับ
ปลาดุกปลาหมอกระทะเละเละชมพูโดนเตะลายตุงเละตุงเละ